สวัสดีครับ ภาพพระที่ท่านเห็นภาพที่ท่านเห็นนี้นะครับ ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลนะครับ แต่ไม่มีใครถามว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรเป็นใครนะครับทำไมต้องใส่ชุดนี้นะครับ และอีกภาพหนึ่งที่น่าสนใจคือภาพนี้ อันนี้นะครับ ภาพนี้นะครับ ยิ่งดูเหมือนหนังฮ่องกงเลยนะครับ หนังเจ้าพ่อฮ่องกงนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นภาพพระของเป็นภาพของพระอาจารย์ชาตรีนะครับ ที่อยู่ในรัสเซียนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกับพระอาจารย์โดยตรงนะครับ กราบนมัสการนะครับ
เจริญพรอาจารย์
ช่วงที่ออกสื่อเป็นกระชอนโซเชียล มีคนพยายามติดต่อ ว่าเป็นภาพอะไรพระอาจารย์กำลังทำไม ผมก็สนใจนะครับ ผ่านไปตอนนี้คนอาจจะไม่สนใจแล้ว แต่ก็จะให้อธิบายให้ เอฟ ซี ทางช่อง หรือคนที่ไม่เคยดูว่าเป็นภาพอะไรทำไมท่านต้องขับรถ แล้วทำไมต้องใส่ชุดนั้น กล่องนั้นไปช้อปปิ้งมาหรือเปล่า เอาเอาเอาเรื่องกล่องก่อนเอาฟังเรื่องกล่องนะครับ ที่หลายคนบอกนะครับว่า
เป็นกล่องอะไร
เป็นกล่องที่พระอาจารย์ไปซื้อของมา ฟังนะครับ
แต่
ถ้าคนได้ยินนะครับ คุณจะอึ้งเป็นกล่องอะไรครับพระอาจารย์
จริงๆเป็นกล่องกระดูกของโยมส้มก็คือโยมบัวถากซึ่งเป็นประธานชมรมคนไทยที่เสียชีวิตที่ประเทศรัสเซีย พระอาจารย์ไปรับเนี่ยกล่องกระดาษนั้นจริงๆมันเป็นที่กล่องกระดูกครับ
กล่องกระดูก ครับ
จริงๆเป็นกล่องกระดูกที่ไปรับมาจากสุสาน
ครับ
ก็คือ
ที่ที่เขาเผาศพ
ที่เขาเผาศพก็เรียกว่าสุสาน
ครับผม
ทีนี้เนี่ยก็ก็จะมีกล่องแล้วก็เขียนชื่อข้างในนะฮะแล้วก็อาตมาก็ไปรับมาเพื่อที่จะเอามามอบให้กับอ่าเอามามอบให้กับลูกชายสามีแล้วก็คุณแม่
ครับ ผม ไปพบ
แล้วก็น้องสาวที่ประเทศไทย
คือ คือ
แต่ว่าสื่อเอาไปลงว่าพระอาจารย์เนี่ยไปช้อปปิ้งมาแต่จริงๆความเข้าใจที่ว่าโยมเข้าใจว่าในกล่องนั้นเนี่ยเป็นกล่องสินค้าที่อาตมาไปช้อปปิ้งมาเนี่ยมันเป็นกระดูกครับมันเป็นอัฐิของคนเสียชีวิต
คือ ปิ้ง โอ้โหเฮ้ย
ดังนั้นคนที่ไปอยู่ในอเมริกาไปอยู่ในยุโรปเห็นกล่องนี้จะรู้ทันทีว่าไม่ใช่กล่องที่พระอาจารย์ไปซื้อสินค้าแบรนด์เนม
คือกล่องสีฟ้าอย่างนี้เป็นกล่องใส่กระดูกทั่วโลกเขารู้จักกัน
อ่าทุกคนรู้จักไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย
เขาแหนบอกเลย
ฟินแลนด์นอร์เวย์
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
นะสวีเดนเดนมาร์กอังกฤษเยอรมนีนะ
เป็นเป็นเป็นมาตรฐานสีเดียวกันทั้งโลก
เป็นมาตรฐานไม่ใช่สีเดียวอาจจะสีอื่นแต่ว่าถ้ากล่องแบบนี้คือกล่องกระดูกให้รู้ไว้ด้วยว่าคือกล่องกระดูกที่ทางสุสานเนี่ยบรรจุไว้ให้
กล่อง เฮ้ยสื่อมวลชนที่ปรามาสไว้นะครับ ไปแก้ข่าวให้ด้วยนะครับ บาปถึง <laughs> อ่านั่นเป็นกล่องกระดูก
เป็นกล่องกระดูกของคุณสิริรัตน์แก้วดวงศรี
มีชื่อด้วย
อ่ามีชื่อก็คือคุณแก้วนั่นแหละอ่าคุณส้มคุณส้มไม่ใช่คุณแก้วคุณส้ม
คุณ ตาถัดไปนั่นไปรับกล่องกระดูกนะครับ ตอบคำถามแล้วนะก็คือกล่องอะไร
กล่อง
ชุดกล่องกระดูก
กล่องกระดูก
ตอบคำถามให้เขาแล้วว่าคือกล่องอะไร ชุดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอ่ะตอนนี้นี่นี่นี่ ผม
คือ
นี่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 
คือการใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ยใน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออยู่หลังกล้องครับอ่าพระอาจารย์อธิบายนิดนึงครับ
ในประเทศที่อากาศหนาวเย็นนะพระอาจารย์ไปซักซักแห้งไปร้าน
ครับ ครับผม
ซักแห้งมาก็เลยยังไม่ได้เอาออกนะ
ครับ
ก็คือเสื้อตัวนี้จริงๆเป็นเสื้อโอเวอร์โค้ทเวลาอุณหภูมิมันลบต่ำกว่าศูนย์องศาเนี่ย
ครับ
ต้องใส่นะ
ต้องใส่อย่างนี้เลย
อ่าต้องใส่แบบนี้นะต้องใส่แบบนี้
ครับ นี่พระอาจารย์สาธิตให้เลยนะครับ
อ่า
นี่ต้องใส่แบบนี้เลย
ต้องใส่แบบนี้
เฮ้ยผมเคยเห็นติดนะฮันใส่แบบนี้
อ๋อก็ส่วนใหญ่ฮะส่วนใหญ่
อ่าต้องใส่แบบนี้
อ่า พระอยู่ในอเมริกาอยู่ในยุโรปก็ต้องใส่แบบนี้ทั้งนั้น
นี่นี่พระอาจารย์อันนี้เป็นชุดจีวรอยู่ด้านใน
จีวรอยู่ด้านในอ่าโยมก็เข้าใจว่าเอ้ยพระชาตรีสึกแล้ว
อ่า
อ่าเนี่ยเห็นไหม
อ่า
เนี่ยก็เข้าใจว่าพระชาตรีสึกแล้วเป็นมาเฟีย
อันนี้ไงพระอาจารย์ อ้าว
พระอาจารย์พระอาจารย์ชาตรีเป็นมาเฟียอ่าอยู่รัสเซียนานเป็นมาเฟีย
ครับ ครับอ่ะนี่ต้องต้องสะพายย่ามเนี่ยสีนี้
อ่า อ่าสบายย่ามเนี่ย
นี่นะครับ
ไปไหนมาไหนก็สบายย่ามสีนี้
ครับผม
อ่า
นี่
เนี่ย
นี่นะครับเฮ้ย
อ่า
ชุดมันให้นี่พระอาจารย์
ก็มัน
ชุดชุดชุดมันให้นี่
ก็ มองเป็นมาเฟียไปเลย
มองเป็นมาเฟีย
มองเป็นเจ้าพ่อ
ครับ
อืม แต่บางคนก็บอกว่าหล่อใส่แล้วหล่อแต่อาตมาก็ก็แค่ชุดกันหนาว
ใส่แล้วเหรอ แค่ชุดกันหนาว
แค่ชุดกันหนาวเนี่ยแล้วก็คอนี่อย่าไปพับนะ
พระพระอาจารย์พระอาจารย์อยู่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 ที่นู่นพระอาจารย์ใส่อย่างนี้ถ้าเป็นเนื้อหนาว
มันต้องใส่สูงสูง ก็ถ้าหน้าหนาวลบยี่สิบลบสามสิบก็ต้องใส่ตัวนี้
ครับผม
ก็อุณหภูมิประมาณศูนย์องศาก็ต้องใส่แล้ว
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพระอาจารย์
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้แค่เนื้อผ้าเนี่ยเม็ดหนึ่งก็ประมาณ เก้าพัน เอ่อ เก้าพันถึงหนึ่งหมื่นนะ
นี่ นี่ผมขอเขาอยู่ในคลิปหน่อยนี่นี่นี่
อ่าเก้าพันถึงหนึ่งหมื่นนะ
เผื่อเผื่อเมื่อกี้นี่มันมันปิดไมค์อยู่ข้างใน
ก็ ผ้าก็ประมาณสามเมตร
พระอาจารย์แล้วแล้วใส่หมวกไง
ใส่หมวกก็จะมีหมวกใส่แต่ว่าพระอาจารย์ไม่ได้เอามาด้วย
ไม่ได้มาด้วย
ใช่
หมวกที่ถักญาติโยมถักไปนะครับอย่ามาถวายนะครับ
ผ้าไหมพรมยาวมานะโยนทิ้งหมดเลย
เป็นตุ๊ดไปเลยเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นเกย์เป็นเกย์ไปเลย
เป็นเกย์เป็นเกย์เป็นหมวกผู้หญิงเป็นหมวกผู้หญิง
เป็นหมวกผู้หญิงนะครับนี่เรามาขายความ
อ่าพอ อ่า
อันนี้เอาพระอาจารย์ใส่มาจากวัดขึ้นสนามบิน
ขึ้นอ่าขึ้นขึ้นเครื่องบินพอขึ้นเครื่องบินก็ต้องถอด
ขึ้นเครื่องบิน เครื่องถอด แล้วเตรียมเตรียมจีวรอีกสีไหม
พอถอด อ่าก็ไม่เปลี่ยนแล้ว
อ่ะไม่เปลี่ยนแล้วนี่นะครับ
อ่า
นี่นี่พระอาจารย์ถือเลยนี่พระเสื้อที่พระอาจารย์ใส่จริงๆนะครับ
อ่า อ่า
นี่นี่
พอขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินเราก็พับหน่อยนึง
อ่ะ ครับ
พับพับอ่า อ่ะก็จะถือแบบนี้
ถือแบบนี้
อ่ะก็ถือแบบนี้เนี่ยคือลงสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
อ่ะ พอขึ้นรัสเซียอุอากาศมันหนาวใส่ พอลงจากเครื่องบินใช่ไหม
ครับ
จะไปวัดแล้วลูกศิษย์เอารถมารับนะอาตมาเดินออกจากสนามบินก็ใส่
ก็ใส่กลายเป็นมาเฟียแล้ว
อ่ะ กลายเป็นมาเฟียชาตรีแล้ว
คือ คืออย่าเพิ่งตีความสิ่งที่เห็นนะครับไปถามให้รู้เรื่องก่อน พระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์ใส่ไปจีวรไปลงลงลงเนี่ย
อ่า
เป็นเป็นเป็นตัวปัญหาสังคมที่นั่น
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
บ้าเลย
ไอ้บ้ามึงมามาจากไหนไม่รู้จักปรับตัว
นี่นะครับ
เดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย
ครับคือ
แล้วคนรัสเซียเนี่ยก็หมั่นไส้
พระอาจารย์ถ้าหัวโล้นๆนี่เขาหาหมวกมาใส่ให้เลย
เขาเอาหมวกมาสวมแบบปิดจนถึงคอเลยอ่ะเขาหมั่นไส้ไง
แบบ ว่า ไม่ไม่รู้จักดูแลตัวเอง
เขาบอกว่าไม่รู้จักเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
ครับ
เขาจะใส่แบบรำคาญอ่ะเข้าใจกระชากแบบเนี้ยแล้วมันมัน
กระชากเลย
มันให้หมวกเลยนะมันไม่สนใจ
ครับ ให้หมวกเลย
อ่าตั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะพอออกจากสนามบินเดินหัวโล้นอยู่
นี่ ครับ
ไม่รู้จักใส่หมวกมันก็ใส่อย่างเงี้ย
พระอาจารย์
ดึงแบบแรงๆ
ตอนมาสนามบินไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา
ก็ไม่ได้ใส่
คือถ้าอยู่นู้นต้องใส่รองเท้าบูท
ก็อาตมาก็จะใส่รองเท้า อ่า รองเท้าใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าแบบ
ลองครับ
รองเท้าแบบเทวินอ่ะแต่ก็ไม่ใช่แบบกันหนาวได้
ครับผม
ก็คนก็ขำๆดีเหมือนกันแต่เราก็ไม่เป็นไรแค่ทนหนาวหน่อยนึง นะเนี่ยเห็นไหมแค่นี้
คือ คือ คือการ
ไอโยมแค่ขอโทษนะขอโทษนะอาตมาปิดนี่มองเป็นพระที่ไหน
ครับ เออเฮ้ยมาเฟียหัวโล้น
ใช่ไหม
ครับครับ
เนี่ย
นี่นะ
พอใส่แบบเนี้ยพอบางทีอาตมาไม่ได้ใส่กระดุมนะแค่อ่ะแค่แค่นี้เป็นมาเฟียแล้ว
ครับ ครับ พระอาจารย์ถ้าพระเมืองไทยที่ไปที่นู่นทางฤดูหนาวต้องเตรียมไปไหม
อ่าอาตมาเตรียมให้อาตมามีให้
มีให้แต่อย่าไปนะครับ เป็นภาระ
เป็นภาระ อย่าไปเลยครับ
อย่าไปเป็นภาระ
อ่าเทศภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ภาษารัสเซียก็ไม่ได้พระไตรปิฎกก็ไม่ชัด
ครับ
วินัยก็ไม่ชัดเจน
ครับ
นะ คืออะไรก็ไม่ได้ไปเป็นภาระเปล่าๆไหนจะต้องหุงข้าวให้กินไหนจะต้มแกงให้กิน ไหนจะต้องพาไปเที่ยว
ถ้าพระผู้ใหญ่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
นะ ไหนจะต้องให้พ็อกเก็ตมันนี่
ที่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 รัสเซียไม่ที่รัสเซียไม่มี
นะ
ไม่มีศาสนาพุทธให้ดูงานเป็นเรื่องเป็นราว
อ่าถ้าอยากไม่มีไม่มีให้ไปดูงานให้ไปทำงาน
คือถ้าไปไปสายมูเนี่ยไปได้ถ้าไปไปพระ
ไปสักยันต์น่ะได้
เดี๋ยวก่อน ถ้าพระที่นิยมชมชอบมนต์คาถาอะไรเงี้ยเออพอพอดูได้ว่าสายนู้นเขาเขามีเยอะ
เป็น ครอบแบบนี้ดีกว่าดูเป็นมาเฟีย
ครับ นี่
อืม
คือ คือมารู้ความจริงเมื่อผ่านไปกี่ปีแล้วพระอาจารย์
เกือบปี
เกือบปีแล้วนะครับยังไม่สายนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับว่านี่
หลายคนหลายคนก็ด่า
ครับ
ด่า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 โดยไม่ดูรู้เลยว่าประเทศรัสเซียอุณหภูมิมันลบสามสิบลบสี่สิบลบอกห้าสิบลบหกสิบ
ครับ
บางบางที่นี่ลบเจ็ดสิบ
ครับ
และอาตมาจะ ไม่ใส่อะไรเลยแบบเนี้ย
เนี่ยอ่า
มันจะอยู่ได้ไหม
คือลองจอนก็อยู่ลำบากครับอาจารย์
อ่า ใช่ฮะนะใส่แค่เนี้ยเดินอยู่ลบสามสิบเนี่ยอาตมาอยู่ยังไง
นี่นะครับ กลายเป็นที่รังเกียจของที่นั่นอีกว่าไม่รู้จักดูแลสุขภาพตัวเอง
อ่าใช่ ไม่ไม่รู้จักปรับตัว
ครับผม
อืม
นี่นะครับ
พอเราใส่เสื้อกันหนาวไอ้คนที่ไม่รู้ก็ด่าพระชาตรีไม่ใช่พระแล้ว
นี่
แล้วข้างในนี่มันใส่กางเกงยีนหรือเปล่าอ่า
พระอาจารย์อันนี้อันนี้มันอุ่นมากไหมคุณ
ก็เขาบัวก็สามารถกันความหนาวได้เพราะว่ามันเป็นแบบหนานะ
ครับผม นี่นะครับถ้าอยู่รัสเซียก็ใส่ได้ตามปกตินะครับ
แล้วก็มีที่ใส่พาสปอร์ตอ่ามีที่ใส่พาสปอร์ตด้านซ้ายด้านขวา
อ่ะ ครับผม
อ่าด้านนี้ก็มีที่ใส่
เฮ้ย ที่สีนี้ที่เป็นที่นิยมในรัสเซียไหมพระอาจารย์
ก็เป็นสีที่ ดูแล้วหล่อ
อ๋อคนรัสเซียนิยมสีไหนพระอาจารย์
สีดำกับสีน้ำตาลไหม
ถ้าถ้าใครดูคลิปเพลงนะผมชอบดูคลิปเพลงรัสเซียเขาจะแต่งชุดนี้กันเป็นปกติเขา
ใช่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 
คือเขาไม่ได้ใส่เพื่อความเท่เท่ออะไรนะครับ
ก็ใส่เพราะกันหนาว
กันหนาวอย่างเดียว
อืม
นี่นะครับ
นี่
นี่ความจริงถูกเปิดเผยเมื่อเมื่อเมื่อหนึ่งปีผ่านไป
อ่า
นี่ นี่นะครับ
อ่ะนี่ก็สะพายย่ามก็แค่นั้นเอง
สบาย อืมนี่
ย่ามก็สีไหนเห็นไหม
ครับผม คือ
ย่ามก็สีนี้
คืออย่าใส่สีเหลืองไปนะครับเอ้ยคนปกติถ้าใส่สีเหลืองก็ไม่ work หรอ
คนโอ้เขาบอกให้บ้าเพราะสีเหลืองมันเป็นสีคนบ้าสีเหลืองมันเป็นสีของคนเป็นจิตเวชสีเหลืองเป็นของเป็นอาชญากรสีเหลืองเป็นสีของเทศบาล
คือ เฮ้ย อย่างนั้นเวลารัสเซียเนี่ยดูทีวีคนไทยนะครับที่ใส่เสื้อเหลืองไว้นะครับ
ทำไมคนรัสเซียใส่แต่สีดำกับสีน้ำตาลไม่
ครับ ครับ
เพราะมันเป็นสีที่เขามองและสบายตาสำหรับเขา
ครับ
อย่าไปใส่สีเขียวอย่าไปใส่สีเหลืองอย่าไปใส่สีฟ้า
ครับ
อย่าไปใส่สีชมพูอย่าไปใส่สีม่วงอะไรเงี้ย
ครับ นี่นะครับความจริงอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีใครรู้นะครับ ก็คลิปของอาจารย์นะครับผมทำไว้สี่ตอนนะครับตอนนี้จะเผยแพร่ก่อน
ตอบได้ยังไง
ถอดได้แล้ว
อ่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะร้อนนี่ครับพระอาจารย์ นี่ต้องอ่าติดตามเพจเพจเพจพระอาจารย์คือเพจอะไรนะเฟซเฟซ
อ่าเฟซอ่ะ
ครับอีกทีหนึ่ง
อ่าถ้าเป็นเป็นเพจเนี่ยศาสตราจารย์ดรพระชาตรีเหมพันโท
ภาษาไทย
ภาษาไทยศาสตราจารย์ดรพระชาตรีแค่นี้ก็ขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีเรื่องนะตั้งแต่มีประเด็นมันมี Facebook ปลอมขึ้นมา ยี่สิบสามสิบ อันนะ
เพราะแสดงว่าขายได้ใช้ได้
เออนั่นนะ
คือคือกระแสความนิยมนะครับ แสดงแสดงว่าคือถ้าถ้า
ไม่รู้เหมือนกันนะ อาตมาพิมพ์คำว่าชาตรีเหมพันธ์เนี่ยขึ้นมาสี่สิบ
สี่สิบโอ้ยแสดงว่าของดี ถ้าของไม่มีปลอมเนี่ยของไม่ดี
ไม่บางทีมันเอาไปเอาเอาเอา Facebook ที่สร้างขึ้นปลอมขึ้นมาไปคุยกับสาวอะไรเงี้ย อ่าโยมเข้าใจใช่ไหมแล้วอาตมาไม่รู้เรื่อง
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ ครับ
แล้วจะทำยังไง
อันนี้เป็นดาบสองคมอีกด้านหนึ่ง
อ่า
ก็ก็ต้องต้องต้องไปไปตามโลกพระอาจารย์ต้องรักดูแลตัวเอง
ก็ คือเหมือนเป๊ะเลยนะ
เหมือนเป๊ะเลย
เหมือนเป๊ะเลยรูปเหมือนเราหน้าตาเหมือนเรา
ครับ
แต่ว่าไปดูข้อมูลปรากฏว่าไม่ใช่ ก็คือก็ไม่ได้
คือคือคือถ้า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 คุยกับพระอาจารย์ชาตรีนะครับในเฟซไหนก็ตามนะครับ คุยภาษารัสเซีย
อ่าถ้าคุยภาษารัสเซียก็ดักได้หน่อย
อ่าอ่าอ่าถ้าพระอาจารย์ชาตรีโต้ตอบด้วยภาษารัสเซียนะครับ ค่อยเชื่อนะครับถ้าไม่โต้ตอบด้วยภาษารัสเซียนะครับ
ตอนนี้เพจอ่าแฟนเพจแล้วก็ Facebook ปลอมเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า สามสี่สิบ
ปลอมมา
เพราะคืออาตมาพิมพ์ชื่อคำว่าชาตรีเหมพันธ์มันขึ้นมา
ครับเฮ้ย
แต่ว่าอาตมาไม่รู้เรื่องครับ
อาจารย์อาจารย์ต้องเอาเพจตัวจริงไว้ พิมพ์เป็นภาษารัสเซียไว้ในปักหมุดไว้กระทู้แรกเลยเพจของแท้ต้องเป็นภาษารัสเซีย
อ่าแบบนั้นได้ใช่ไหม
ผมผมเอาพระอาจารย์ตั้งไว้ในกระทู้แรกเลยแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับพระอาจารย์ชาตรีต้องพูดภาษารัสเซียได้นะครับ ถ้าไม่พูดภาษารัสเซียได้นะครับ เป็นชาตรีชาตรีเนี่ย
อ่า
<laughs> นะครับ
<laughs> มันตอนนี้มันมีหลายสิบจาตรีนะ
ลองลบ มันมีหลายสิบชาตรีนะครับ ก็วันนี้มาเปิดอก
อืม
นี่นี่มาเปิดจีวรมามาเปิดเสื้อโค้ทให้พระอาจารย์ภาษารัสเซียเรียกเสื้อนี้ว่าอะไร
อืม อ่ะ
ภาษารัสเซียเนี่ย
ปันโต
ปันโต
อ่าปันโต
ปันโตอันถ้าคนนี่เขาเรียกเสื้อโค้ท
จะโอเวอร์โค้ทภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษโอเวอร์โค้ท
อ่าไม่ภาษาอังกฤษโอเวอร์โค้ท
ครับ
แต่ภาษารัสเซียปันโต
โต นี่
ปันโตไม่ใช่ปินโตนะปันโต อืม
<laughs> อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรขอบคุณอาจารย์มากที่มาเยี่ยมวันนี้นะ
นี่นะครับพระอาจารย์เป็น เอฟ ซี ทางช่องกำลังศึกษาไสยศาสตร์อยู่ ทางโหถ้า
อาตมาเพิ่งหายป่วย
ผมผมเนี่ยหูตั้งเลยที่รัสเซียมีสายมูเยอะ
โอ้ยิ่งกว่าเมืองไทยร้อยเท่า
<laughs> ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์
อ่าเจริญ